อยู่กันที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ โดยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตาม ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน พร้อมกับตรวจเยี่ยมด่านกวดขันวินัยจราจรค่ะ พลตำรวจตรีวรวัฒน์มะลิ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ตรวจเยี่ยมด่านกวดขันวินัยจราจร ณ บริเวณถนนหน้าโรงเรียนประชานุเคราะห์ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกเศรษฐวุฒิรอดจันทร์ ผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ค่ะ โดยรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 ค่ะ ก็ได้กล่าวว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมด่านจราจรถนนสีขาว ในพื้นที่สภ.เมืองนครสวรรค์ ในฐานะที่เคยกำกับดูแลและความรับผิดชอบตามที่ได้รับมอบหมายค่ะ จากผู้บัญชาการภาค 6 ในงานด้านบริการ แล้วการลงพื้นที่มาตรวจในครั้งนี้ค่ะ เพื่อมาเป็นกำลังใจให้กับตำรวจที่ปฏิบัติงานด้านจราจร โดยขอเน้นย้ำกำลังพลทุกนายค่ะ ให้มุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ด้วยจิตวิญญาณของการเป็นตำรวจ เป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริง โดยยึดหลักตามแนวทางและอุดมคติของตำรวจเป็นที่ตั้ง ดูแลทุกสุขของประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน และเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติค่ะ
สำหรับภารกิจในการมาตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรในถนนสีขาวนี้ครับก็เป็นการว่ากล่าวตักเตือนกันในการทำผิดกฎหมายในด้านไม่สวมหมวกกันน็อกในขณะขับขี่ครับโดยทางตำรวจก็จะใช้แอปพลิเคชันของทางตำรวจนะครับมีการจดชื่อผู้ที่กระทำความผิดครั้งแรกเป็นการว่ากล่าวตักเตือนก่อนนะครับพร้อมกับมอบหมวกกันน็อกให้กับผู้ที่ไม่ได้สวมหมวกกันน็อกซึ่งจากในแอปพลิเคชันเนี่ยนะครับถ้าทำผิดครั้งที่2ก็จะลงโทษปรับทันทีหลังจากที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เข้มงวดบังคับใช้พรบจราจรทางบกมาตรา 122 ให้กับผู้ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกกันน็อกทั้งคนขับและคนซ้อนหากไม่สวมนะครับคนขับขี่ถูกปรับหนักนะครับสูงสุด 2,000 บาทและผู้โดยสารไม่สวมหมวกกันน็อกคนขับเนี่ยถูกปรับเพิ่ม 2 เท่าเริ่มวันที่ 1 มิถุนายน 2568 มีการบังคับใช้ทั่วประเทศเพื่อเป็นการสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนนมุ่งการส่งเสริมสร้างวินัยจราจรและยังสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับเพื่อให้การบริหารงานจราจรเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพรวมทั้งให้ความสำคัญต่อถนนที่มีที่ตั้งของสถานศึกษาอยู่เพื่อรณรงค์ให้ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างจริงจังครับ